โอ้ เอา เอา โอ้ โอ้ เอาแล้ว ยังไง เฮ้ย อุ้ย ชันไปครับ โอ้ เกือบไปแล้ว โอ้ เกือบมีช็อตเด็ดพี่น้องเอ้ย แหม ไม่ไหว ไม่ไหว เกือบหงายพี่น้อง โอ้ เกือบไปแล้วครับ อู้ อู้ เกือบไป ว่าอยู่ อู้ 93 นี่ก็ โอ้ เบียดมาเหมือนกัน 105 นี่มาไม่ได้
105 ก็มาได้อยู่ ปากกว้าง
โอ้ โอ้ ปากกว้างทั้งหมดว่า 105
แต่ว่าตอนไป ไปบ่ได้ มาได้อยู่
โอ้ เกือบได้ช็อตเด็ดพี่น้องเลยเมื่อกี้
มันบ่มีหม่องน้อยแท็กข้างหน้าเราจะมาเรียงลงมา
โอ้ ใครอยู่ปากบ่ครับ เอ้า
พอดีเป๊ะเลยเนี่ย
เอ้า กระจกก็ไปอะเด้บัด
พอดีจังหวะกดถ่ายได้เลยบัดนี้
แม่น อู้ ถ้ากดแต่ก่อนมันแฮงสิเป็นตาเบิ่ง ตอนบืนขึ้นแรก
ๆ เอาบ่ได้กด แล้วตอนโก้ยโก้ยขึ้น
เออ
มันลม ได้กี่รอบคนนี้ ลมดี นี่แหละบัก 60 ไปกันเนี่ย
มา ขึ้นได้บ่
ขึ้นไปก็มันก็ปากสั้นกันเนี่ย โอ้ หงายไปเลย มันถ่วงน้ำหนักบ่ได้ ที่มันมีของน้อย มันก็เดี่ยงลงมาเจ้า
แม่นซั่นบ่ เอ้า แล้วล้มมาอีกแล้วพี่น้อง
น้องข้าห้อง
เออ บ่ข้ามห้องไปโลด
มีแฮงสิมีแค่อยู่หั่นแล้วข้ามห้อง ว่าสิไปขึ้นไปว่าบ้านทางลง
มาไหม ปลามันได้อยู่ดอก
แล้ว คันได้เหยียบแล้วขึ้นบ่ได้ ดากตั้งโลดแล้ววัน
หม่องนี้มันคนละเจ้าจ้ะ
บ่วิด
ตัวนี้มันบ่ใช่วิ่ง 108 นี่
บ่ มันจะวิ่งมาทางผีบ่ได้เลย มันจะวิ่งไปได้ทางเดียว
เราสิมาแก้มือใหม่พี่น้อง
เอาจริงตัวนี้ ขึ้นได้อยู่เลย คือว่า
เอาคู่นี่ไปยัง
ไม่สิลบไปพุ่นละ
บ่ล่ะก็สิเอาดีละ นี่
บานนี้ดากตั้งก็แฮงดึงบ่ลงนะบาน
สั้นกีดีเนาะโอ้ถ้าเขาเต็มอุ้มบ่หันคือสิเป็นตะเบิงเว้ย
เอาเต็มอมบ่กล้าขึ้น
บ่แม่นบ่
อันนั้นตู้มันสิเงือบลงมันบ่ได้ขึ้นบ้านนี่ดอกเขาเต็มอุ้มดากมันนั่งล่ะ ไปเคยเฮ็ดกับอานนท์อยู่ปีนขาคนขับจังสี่เนาะ
ไปเลยครับพี่น้อง